ตอนที่มีข่าวเฉาโชว์เรื่องสีกาพิฆาตพระ ทำให้พระสึกเนี่ย เป็นสิบสิบรูปเลยนะ เป็นระดับเจ้าคณะด้วยซ้ำไปเนี่ย แล้วก่อนหน้านั้นก็เป็นข่าวที่ว่าพระเอาเงินวัดเนี่ยไปเล่นการพนัน ไปเปย์ให้สีกาแล้วสีกาก็ไปปั่นสล็อตเนี่ย ผมไม่เห็นว่าจะมีลูกศิษย์ลูกหาของอลัชชีเหล่านั้นเนี่ยออกมาปกป้องพระอาจารย์ตัวเอง คงเป็นเพราะว่า ความเห็น มันเป็นเอกฉันท์นะว่านั่นคือสิ่งที่บัดซบตบชักอย่างหาที่สุดไม่ได้ ในทางกลับกัน วันนี้ก็มีการแถลงข่าวของทนายดัง ถึงเส้นทางการเงิน ของวัด หรือว่าของพระนะ ซึ่ง มีการโอนเงิน จากวัดเข้าไปซื้อกองทุน ซึ่งกองทุนเนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆกับพอร์ตหุ้นบัญชีหุ้นนี่แหละ เชื่อไหมว่า เพียงเท่านี้เนี่ยไม่ต้องไปไปพูดเรื่องอื่นนะ เรื่องนี้เรื่องเดียว ก็ทำให้ ความเป็นพระ หมดสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว ในเชิงกฎหมาย ไม่สามารถ ทำแบบนั้นได้นะเพราะว่าพระที่เป็นระดับเจ้าอาวาสเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน คือไม่ต้องไป พูดประเด็นอื่นนะที่ มันเป็นเรื่องสะเทือนใจและเป็นเรื่องที่คนยังสงสัยแต่หาหลักฐานมา อ้างอิงแบบเต็มๆไม่ได้อย่างเช่นเรื่องของสีกา เรื่องของ คนสนิทนู่นนี่นั่น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม ยังมีสาวก ยังมีลูกศิษย์นะ อีกจำนวนไม่น้อยที่แม้กระทั่ง หลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้ก็ยังมาปกป้อง พระอาจารย์ตัวเอง ผมเนี่ย รู้สึกนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่มันเดินมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันเนื่องมาจากการใช้ พุทธวจนะเนี่ย นะเป็น ตัวประกัน นะ คือไม่มีใครว่านะ ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ดีอย่าเอามาเผยแพร่ ไม่มีหรอก นะถ้าเป็นคนที่เป็น นับถือศาสนาพุทธจริงๆเนี่ย เขาสนับสนุนเต็มที่ แต่เมื่อมีการเอาสิ่งนี้เข้ามานะแล้วสร้าง เป็นแบรนด์เป็นตัวตนนะสร้างศรัทธาให้คนขึ้นมา คนที่เข้ามา ในส่วนที่เป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญญามากเนี่ย พอยึดติดกับตัวบุคคลแล้วเขาจะมอง ในแง่ดีอย่างเดียว โดยที่ไม่สน ไม่สนความชั่วที่มันเกิดขึ้นซึ่งมันเป็นที่ประจักษ์ ยังคงมีคนสนับสนุนนะเชียร์เต็มที่บางคนบอกถวายชีวิตยอมตายเลยนะ ยอมตายเพื่อพระอาจารย์ท่านหนึ่ง แต่เขาเหล่านั้น กำลังทำ ในสิ่งที่ ขัดแย้งกับ พุทธวจนะ อย่างมากเลย ผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่าอาชีพของผมเนี่ยคือนักเทรดหุ้น นักเก็งกำไรหุ้น เป็นอาชีพหนึ่งเดียว ขนาดผมเนี่ยอยู่ในวงการนี้เนี่ยนะ ผมยังเลือกนะเวลาผมจะซื้อหุ้นผมเลือกว่าผมจะซื้อเฉพาะหุ้นที่ไม่เกี่ยวข้องกับอาชีพที่พระพุทธเจ้าตรัสห้ามไว้ ค้าเนื้อค้ายาพิษค้าสุราค้าชีวิตอะไรพวกนี้ ผมไม่เอาเลย ไม่ว่าหุ้นตัวนั้นมันจะมีโอกาสเติบโตแค่ไหนก็ตามและไม่เล่นการพนันด้วย ซื้อเฉพาะ Single Stock ไม่เล่น ที เอฟ เอ็กซ์ Forex นะ ดี ดับเบิลยู ไม่ยุ่ง ผมใช้ ศีลธรรมตรงส่วนนี้นะในเรื่องของ สัลเลขธรรมนะใครจะรวยแค่ไหนจากการปั่นหุ้นจากอะไรต่างๆผมไม่สนใจนะผมจะเล่นเฉพาะในสิ่งที่ถูกต้อง พอผมย้อนกลับไปดูข่าวนี้แล้วเห็นว่าพระเนี่ยใช้เงินวัด เอาไปซื้อกองทุน ผมรับไม่ได้จริงๆ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยแค่เรื่องสีกาเนี่ยมันก็หนักหนาสาหัสมากพอและจนกระทั่งวันนี้ที่มีข่าวมากมายขนาดนี้ ก็ยังคงใกล้ชิดกับสีกายังคงพาติดสอยห้อยตามไปไหว้พระ นะ รูปนั้นรูปนี้ เห็นในสื่อชัดเจน ผมเนี่ย พอจะวิเคราะห์ถึงอนาคตได้แล้วนะว่ามันจะจบยังไง ถ้ายังเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะจบเหมือนกรณีพระยันตะ นะพระยันตะ หรือว่าพระนิกรหรือภาวนาพุทโธสมีวินัย จิ้งเขียวไอ้คำพวกนี้คนที่อยู่ในยุคผมหรือว่าแก่กว่าผมคงจะคุ้น พระยันตะเนี่ยเป็นพระนักเทศนะ มีคนที่ ชื่นชอบมากมายเมื่อก่อนตอนผมเด็กเพื่อนผมยังส่งสคสเป็นรูปพระยันตะให้ผมเลย แต่สุดท้ายเจอคดีล่วงละเมิดทางเพศ นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็หนีไปต่างประเทศ แล้วก็เปลี่ยนจีวรเป็นสีเขียวก็เลยได้รับสมญานามว่าจิ้งเขียว นะมีการปล่อยผมยาวไว้คิ้วไว้หนวดเคราขับรถด้วย ปรากฏว่า ขนาดถึงขั้นนั้นแล้วก็ยังมีลูกศิษย์ นะที่เชื่อมั่นศรัทธา ดังนั้นผมคิดว่ากรณีนี้ก็เช่นกันนะต่อให้ในอนาคต พระ ผมไม่ขอบอกว่าเป็นใครนะไม่ได้เอ่ยชื่อนะผมย้ำไม่ได้เอ่ยชื่อ แล้วก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นที่ไหนด้วยแต่เป็นพระที่เผยแพร่ พุทธวจนะแล้วกัน ถ้าในอนาคต กลายเป็นฆราวาส หรือเป็นฤาษีหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ ผมก็เชื่อว่าจะยังมีลูกศิษย์อยู่จำนวนมาก ที่สนับสนุนแล้วก็ ไม่คิดว่าเขาทำผิดนะ จนกว่าแผ่นดินจะกลบหน้าเนี่ย ก็คงจะยังคิดอย่างนั้นอยู่ต่อไป ดังนั้นในตอนนี้ ก็ ตัวใครตัวมัน นะสิ่งที่ผมได้ทำมันไม่ใช่เพียงแค่การบ่นด่าแต่ผมพยายามแก้ปัญหาเท่าที่ผมจะทำได้ อย่างเช่นคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้เชิญชวนคนที่มีความรู้ความสามารถเรื่องพระไตรปิฎก นะแตกฉานเป็นพหูสูตรรู้บาลีหรือรู้ว่า สิ่งที่เรียกว่าพุทธวจนะเนี่ยมีส่วนไหนแปลผิดตีความผิดหรือมีการบิดเบือนเพื่อให้เข้ากับ ความผิด ของผู้คนของบุคคลขององค์กร ให้ช่วยกันแอดวิดีโอเหล่านั้นเข้าใน playlist ของผมที่ชื่อว่าเปิดธรรมที่ถูกบิดเบือน วงเล็บพุทธวจนะ ก็ต้องขอบคุณนะที่มีหลายท่านเนี่ย ได้พยายาม นะพยายามสนับสนุนแล้วก็ถึงขั้นเนี่ยอีเมลมาหาผม แล้วก็บอกว่ามีวิดีโออย่างนี้อย่างนี้นะซึ่งจริงๆเนี่ยท่านสามารถ add เข้าใน playlist ได้โดยอัตโนมัตินะไม่ต้องบอกผมก็ได้แต่เป็นการให้เกียรติผมมากที่บอกผมแล้วผมก็ add เข้าไป ผมไม่สนเลยนะว่า ท่านจะเป็นสายไหน สายอภิธรรมแบบสุดขีด นะก็มีนะหรือสายที่ต่อต้านพุทธวจนะ ที่บิดเบือนแบบเพียวๆนะเฉพาะที่บิดเบือนก็มี ไม่สนใจ ผมสนเพียงแค่ว่า ข้อมูลที่ท่านเนี่ยเอามาเนี่ยท่านได้พิจารณาแล้วว่าโอเคมันเป็นความจริงนะมันเป็นการอธิบายให้เห็นชัดเจนว่าการเผยแพร่พุทธวจนะในเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้มันผิดยังไง แล้วเอามาเปิด เปิดให้สาธารณชนได้รู้ นี่คือสิ่งที่ ที่ผมพอจะทำได้ นะ แล้วผมถามกลับกันว่าในบรรดาผู้ที่ บอกตัวเองนะ หรือเป่าประกาศนะว่าตัวเองเนี่ยรัก พระพุทธเจ้าทั้งหลายนะ หรือตัวเองเนี่ยเป็นสัทธานุสารีเป็นธรรมานุสารีเป็นโสดาบันเป็นรัตนะห้าเนี่ย คุณจะยังนิ่งดูดาย กับสิ่งแบบนี้เหรอ คุณจะยังสนับสนุนแบบหน้ามืดตามัวแบบกูไม่สนนะ เอาเต็มที่อย่างนี้เลยเหรอ ก็สุดแล้วแต่นะ อืม ไม่มีใครรู้ดี เท่ากับตัวคุณเองในสิ่งที่คุณกำลังทำ ถ้าคุณมีปัญญาอย่างแท้จริงคุณจะไม่มีทาง ไม่มีทางสนับสนุนให้พระกลายเป็นอลัชชี สนับสนุนให้สีกาใกล้ชิดพระคลุกคลีอยู่ร่วมกันหรือทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วอ้างว่านี่เป็น พุทธวจนะ ไม่มีทาง คุณกำลังหลงทางแล้วนะ เตือนด้วยความปรารถนาดี การมีมิจฉาทิฏฐิในระดับนี้ ไม่มีวันที่จะทำให้คุณ ไปสู่อริยะได้ มีแต่จะทำให้คุณเนี่ยจมดิ่งนะ สู่อวิชชา แม้กระทั่งเรื่อง ที่เป็นเรื่อง ทางกฎหมายนะซึ่งกฎหมายเนี่ยมันอยู่ใต้ศีลธรรมด้วยซ้ำศีลธรรมต้องมาก่อน กฎหมายเนี่ยนะยังทำผิด นะ ศีลธรรมก็ผิดด้วยในเรื่องของสีกา โลกติเตียน ขนาดนี้แล้วก็ยัง เดินหน้าต่อไปนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง โอเคนะ เจอกันเมื่อชาติไม่ต้องการ จบ